รุ่นเราคราวเดียวกับรุ้งเนี่ยใฝ่ฝันว่าเราอยากจะให้ประเทศเรากลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วให้ได้ เราก็อยากจะเห็นสังคมที่ ทุกคนต่างมีความฝัน และทุกคนต่างไขว่คว้าหามันได้โดยที่แบบไม่ต้องมีอะไรมาผูกไว้ ไม่ต้องมีแบบชะงักอะไรมาติดหลังไว้เรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมเรื่อง ปัญหาภายในประเทศหรือปัญหาครอบครัวปัญหาการศึกษาอะไรเงี้ยมาเป็นแบบเหมือนโซ่ตรวนผูกคนไว้อะไม่ให้แบบออกเดินทาง
หลายคนเข้ามาในคุกไม่มีการเคลื่อนไหว
ตลอดเวลา 7 ปีที่ผ่านมา มันเป็นอะไรที่ suffer มาก คนถูกจำกัดเสรีภาพในหลาย ๆ ทาง โดยเฉพาะเรื่องการแสดงความคิดเห็นทางการเมือง เราโดนกระทำ เราโดนต้อน เราโดนตั้งข้อกล่าวหา เราโดนให้ขึ้นศาล โดนปฏิบัติไม่ดี โดนเข้าคุก 2 รอบอะไรเงี้ย มันเจ็บทุกครั้งแล้วมันก็ยังเจ็บอยู่ มันเป็นความกลัวที่เกาะกินหัวใจเราเหมือนกัน แต่ว่ามันก็มาขัดแย้งกับสิ่งที่เราเชื่อ มันก็เลยเป็นการต่อสู้ ประเทศเราอ่ะมันปกครองด้วยความกลัวกันมานาน หลายๆคนในประเทศเราอ่ะเขาไม่รู้ว่าความฝันของตัวเองคืออะไร เพราะว่าวันวันหนึ่งอ่ะเขาอยู่แต่กับสังคมเดิมๆ กรอบแนวคิดเดิม วัฒนธรรมเดิม
พี่น้องทั้งหลายครับ
มันไม่ใช่ว่าเราไปฆ่าใคร เราไปปล้นใครอะไรเงี้ย เราไม่ใช่อาชญากร เราเป็นแค่คนที่เชื่อว่าประชาธิปไตยจะเกิดขึ้นในไทยได้ เราเป็นแค่คนที่เชื่อว่าคนควรจะเท่ากัน เด็กไทยอ่ะ มันถูกเชฟมาให้แบบเชื่อง มันมีระบบความอาวุโสอยู่ เพราะงั้นอ่ะ เราต้องยอม เราต้องเชื่อฟัง เราต้องทำตาม ห้ามเถียง หลายๆอย่างมันกดความฝันของมนุษย์ไว้ ทำให้แบบไม่กล้าแม้แต่จะคิดว่าแบบ เอ้ย ฉันไปเป็นนักบินอวกาศได้หรือเปล่านะ ฉัน ไปเป็นแบบนักร้องได้ไหมนะ เพราะแบบเวลาเราออกไปข้างนอกเราก็เจอคน เจอป้าๆลุงๆเนี้ย เจอพี่น้อง คนแก่ๆก็จะมีเหมือนกันว่าแบบ เข้ามาแล้วก็ขอโทษที่ ทิ้งภาระไว้ให้รุ่นลูกต้องมารับผิดชอบนะ แล้วก็ไม่เป็นไร เพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะการต่อสู้ของคนรุ่นก่อนมันไม่ได้เสียเปล่าเลยนะ มันเป็นบันไดให้เรามาก้าวมาถึงจุดนี้ได้ด้วยซ้ำอ่ะ ถ้าคาดหวังได้เราก็อยากให้แบบวัยรุ่นในรุ่นถัดไปอ่ะได้ใช้ชีวิตอ่ะ